อัปเดตข่าวและก็ความเคลื่อนไหวของสาวๆ Blackpink กันต่อค่ะ พับ จี ทำดีมากเลยนะคะ มีการปล่อยโปสเตอร์สวยๆ ออกมาเพิ่มเติมให้กับ Blink ได้ดูกันอีกแล้วค่ะ คือต้องบอกว่าสวยมากทุกคนเลยนะคะ งานดีค่ะ แล้วก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ Blackpink ก็มีการสร้างปรากฏการณ์เอาไว้เยอะเลยค่ะ เริ่มจาก ยี่สิบเจ็ด นาทีแรกก่อนเลยนะคะ ก็ทำยอดวิวทะลุ หนึ่ง ล้านแตกไวที่สุด ในบรรดาเกิร์ลกรุ๊ปค่ะ ที่ปล่อย เอ็ม วี ตั้งแต่ต้นปีมากันเลยทีเดียวนะแถมเมื่อวานนี้ค่ะก็นอกจากนะคะจะเห็นว่า Blackpink มีการปล่อย เอ็ม วี เพลง Ready for Love แล้วเนี่ย ก็เห็นว่านะคะอัลบั้มใหม่ของ Beyonce เมื่อวานนี้ก็ปล่อยออกมาด้วยค่ะ ที่ชื่อว่า Renaissance อะนะคะ เทรนด์ Twitter ค่ะ ก็เลยดุเดือดนิดนึงเนาะในระดับ Worldwide ค่ะ คือเจอทั้ง Blackpink แล้วก็ Beyonce ค่ะ คู่กันไปเลยอะค่ะคุณผู้ชม แล้วก็นะคะมีคนค่ะไปจดๆนับดูได้นะ เอ็ม วี ของ Blackpink เพลง Ready for Love นี้นะคะ ก็ขึ้นเทรนด์ค่ะไปกว่า สี่สิบหก ประเทศทั่วโลกกันเลยทีเดียว แถมยังขึ้นอันดับที่หนึ่งในอเมริกาอีกด้วยนะคะ คืออันนี้คือจึ้งมากค่ะ ขนาดว่าเพลงเนาะก็มีการหลุดสปอยออกมาเนี่ยประมาณ สอง ปีกว่าได้แล้วนะคะ ส่วนใน YouTube ค่ะก็ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของ YouTube ด้วยเหมือนกัน ส่วนยอดวิวค่ะ อาจจะต้องทำใจสักหน่อยนึงเนาะ เพราะว่า เอ็ม วี ค่ะถูกนำมาปล่อยเนี่ยหลายช่องทางมาก ทั้งช่องของ พับ จี แล้วก็ช่องของ Blackpink รวมไปถึงช่องที่มีการทำ React อีกก็เยอะนะ แต่ก็เรียกได้ว่าก็ไม่ขี้เหร่นะคะ เพราะว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกที่ผ่านมาค่ะ คร่าวๆค่ะ ก็มียอดวิวเนี่ยสูงถึง สิบหก ล้านวิวกันเลยทีเดียว เฉพาะในช่องของ Blackpink อะนะคะ ขนาดว่าพวกเธอค่ะมาแบบ เอ ไอ เนาะ เป็นตัวอวตารนะคะ ไม่ใช่สาวๆ Blackpink มาเองนะคะ ก็ถือได้ว่าค่ะไม่ธรรมดานะคะ นี่ถ้ารวมกับคลิปอื่นๆค่ะที่เอาออกไปปล่อยกันนะนะ ก็คิดว่ายอดวิวเนี่ยคงจะทะลุ ยี่สิบ ล้านไปแล้วค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ Blink ค่ะก็ซ้อมมือเล่นๆไปก่อนแล้วกันนะคะ ส่วนยอดไลค์นั้นก็ไม่ธรรมดาด้วยเหมือนกันค่ะ ในบรรดา K-pop ฝ่ายหญิงที่ปล่อยปล่อย เอ็ม วี มานะ ก็ถือได้ว่าค่ะทะลุ สอง ล้านนะ เร็วที่สุดในบรรดาที่ปล่อยกันออกมาของปีนี้อีกด้วยค่ะ เพราะว่าใช้เวลาเพียงแค่ เก้า ชั่วโมงเท่านั้นนะคะอ่ะแอดก็เอาความปังค่ะ หลังจากที่ Ready for Love นะคะ ถูกปล่อยออกมาของสาวๆ Blackpink มาอัปเดตกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า